เวลาเข้านอนถ้าเท้าเรามีรอยแตกนะคะ เท้ามันจะไปเกี่ยวกับผ้าห่มออกมาเป็นขุยๆติดผ้าห่มนะคะรำคาญมากๆเลยค่ะ ใครมีปัญหาส้นเท้าแตกไม่กล้าใส่รองเท้าเปิดส้น เพราะอายส้นเท้าที่มันแตกแห้งกร้านเหมือนกับแม่จ๋าบ้างคะ ด้วยอาชีพของแม่จ๋านะคะต้องใส่รองเท้าส้นสูงทั้งวันค่ะ ยืนเดินตลอดทั้งวันเท้านี่นะคะ เสียดสีกับรองเท้าตลอดทั้งวันค่ะ ทั้งรับน้ำหนักนะคะทำให้เท้านะคะ แห้งกร้านแล้วก็มีรอยแตกเยอะมาก พอกลับไปบ้านก็ต้องทำงานบ้านอีกนะคะ เท้าเนี้ยทำงานทั้งวันค่ะ ถูพื้นล้างห้องน้ำเดี๋ยวเท้าเปียกเดี๋ยวเท้าแห้ง บางครั้งก็เป็นน้ำกัดเท้าด้วย ออกจากบ้านแต่ละครั้งต้องใส่แต่รองเท้าหุ้มส้นค่ะ ไม่เคยได้ใส่รองเท้าแบบเปิดนะคะ โชว์เท้าสวยๆ ส้นเท้าสวยๆ เหมือนคนอื่นเขาเลยค่ะ เพราะว่าอายค่ะ กลัวคนจะเห็นส้นเท้าแตก แตกเหมือนดินขาดน้ำ ยิ่งถ้าช่วงหน้าหนาวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ รอยแตกมันจะแตกมากกว่าเดิม มันจะลึกลงไปกว่าเดิม บางทีนะคะ แตกจนเลือดออกก็มีค่ะ ใช้ครีมบำรุงยังไงก็ไม่ดีขึ้น จนได้มาเจอกับโรบิก้าครีมแก้ส้นเท้าแตกค่ะ เขามีทั้งแบบหลอดแล้วก็แบบซองนะคะ สิ่งประทับใจแรกเลยนะคะ ที่ประทับใจคือกลิ่นของเขาค่ะ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ หอมแบบธรรมชาติ ไม่มีกลิ่นสารเคมี เพราะเขาสกัดจากสารธรรมชาติค่ะ ขมิ้นชัน เปลือกมังคุด ไข่รำข้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ไข่ขี้ผึ้งจากญี่ปุ่นและเยอรมันค่ะ ขมิ้นชันและเปลือกมังคุดนะคะ จะช่วยเรื่องสมานผิว ลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ลดอาการระคายเคืองค่ะ ส่วนไข่ขี้ผึ้ง ไข่รำข้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ เขาใส่หลายตัวมากเลย ซึ่งแต่ละตัวนะคะ มีวิตามินอ ีสูงค่ะ ก็เลยให้ความชุ่มชื้นสูงนะคะ ใส่แบบหลายๆตัวเลยค่ะ ช่วยให้ผิวนะคะ ชุ่มชื้น อ่อนนุ่ม เรียบเนียน ลดการแตกของผิวค่ะ ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ใครเคยเป็นบ้างคะ ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาเข้านอนถ้าเท้าเรามีรอยแตกนะคะ เท้ามันจะไปเกี่ยวกับผ้าห่มออกมาเป็นขุยๆติดผ้าห่มนะคะ รำคาญมากๆเลยค่ะ แต่พอทาโรบิก้าก่อนนอนนะคะ เช้าตื่นมารู้สึกได้เลยว่าเท้านุ่มมาก และถ้าทาตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ใส่รองเท้าไปทำงานได้เลย จะไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ครีมเขาซึมดีมาก เดินได้ทั้งวัน ตกเย็นนะคะ เท้าก็ยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ได้ลองใช้โรบิก้าประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ เท้านุ่มขึ้นมาก แล้วก็รอยแตกรอยแยกนะคะ ตื้นขึ้นมากๆเลยค่ะ เท้านุ่มนะคะ ตอนนี้ใส่รองเท้าเปิดส้นเหมือนกับคนอื่นได้แล้วค่ะใครนะคะที่มีปัญหาส้นเท้าแตกไม่กล้าโชว์เท้า หรือบางคนแตกมากขนาดว่าเจ็บเท้าเลยนะคะ ทาครีมอะไรมาก็ไม่เห็นผล ลองหาโรบิก้ามาทาดูนะคะ จะได้กลับมาโชว์เท้าสวยๆเหมือนกับคนอื่นเขาได้ค่ะ หน้าผู้หญิงเรายังต้องมีการบำรุงเพื่อให้หน้าสวย เท้าก็เช่นกัน ควรบำรุงให้มีสุขภาพเท้าดี ให้เท้าสวยใส โชว์เท้าที่สวยเนียนแบบเท้านางงามนางแบบ